มองให้ขาดพี่น้องมองให้ขาด มองให้ขาด ยุคนี้เป็นยุคปลาเร็วกินปลาช้า ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กเหมือนยุคก่อนๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าคนเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าเรา มีเงินมากกว่าเรา มีศักยภาพมากกว่าเรา มีความพร้อมมากกว่าเรา ตั้งแต่มีแพลตฟอร์ม TikTok มา คนธรรมดาอย่างเราๆครับ สามารถที่จะพลิกชะตาทำคลิปไวรัลออกมา เพราะแพลตฟอร์ม TikTok เขาไม่ได้สนใจแฟนคลับ เขาไม่ได้สนใจว่าคุณมีผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ เขาสนใจว่าคลิปมีคุณภาพหรือไม่ มีผู้ติดตามไม่กี่คนก็สามารถจะไวรัลได้ ก็สามารถจะทำให้คนดูเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องโอกาสทองมาแล้ว ยุคนี้ต้องคิดไวทำไวตัดสินใจไวครับ อย่าไปเสียเวลากับการวิเคราะห์เยอะ อย่าไปเสียเวลากับการโอ้โหหาข้อมูลเยอะๆ มันเสียเวลามากๆครับ เวลาของชีวิตมีค่า ให้เวลาของชีวิตของพี่น้อง ใช้กับครอบครัว ใช้กับคุณภาพชีวิตที่อบอุ่น และใช้ในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นคิดไวทำไว ปลาเร็วกินปลาช้า ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก